เธอและสามีเป็นคนต่างจังหวัดไม่เคยเข้ากรุงเทพแม้มีลูกสาวแล้วหนึ่งคน ทั้งสองเชื่อว่าชั่วชีวิตนี้คงไม่ได้อยู่กรุงเทพลูกสาวคงสอบเข้ามหาวิทยาลัยในตัวจังหวัดไม่ได้ มหาวิทยาลัยแห่งนี้เด็กเกือบครึ่งเป็นเด็กกรุงเทพลูกสาวเธอเด็กบ้านนอกจะเอาปัญญาที่ไหนไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยแข่งกับเด็กกรุงเทพทั้งตัวเธอและญาติต่างก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ทั้งนั้นหวังว่าคงมีโชคสักอย่างมาช่วยลูกสาวเธอบ้างเธอไม่ได้ตีตนไปก่อนไข้ถึงแม้ลูกสาวเธออายุแค่สามขวบคนเป็นแม่ต้องมองล่วงหน้าไว้ก่อนเสมอถ้าใครเถียงอีคนนั้นตอแหล บริษัทที่สามีเป็นลูกจ้างไม่ใช่บริษัทที่ดีแม้มีบริษัทย่อยมากมายยอดขายสูงมหาศาลแต่การบริหารงานภายในและสามีนินทาบริษัทตัวเองเป็นอาหารเย็นทุกวันคุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหม องค์กรใหญ่มีเรื่องเน่าเสมอ สามีจดจำคำพูดนี้มาจากเพื่อนทำงานการบินไทย เป็นวัฏจักรของบริษัทนี้ที่จะต้องมีพนักงานบริษัทย่อยลาออกยกบริษัทแล้วผู้บริหารจะไม่ทำอะไรเลยการบริหารยังคงเละต่อไปวัฏจักรดังกล่าวกลับมาอีกแล้วแต่คราวนี้ผู้บริหารเปลี่ยนไปคัดพนักงานต่างจังหวัดโดยเลือกจังหวัดห่างไกลความเจริญมีกุนซือแนะนำว่าไปเอาพวกต่างจังหวัดโง่ๆมาอยู่บริษัทย่อยดีกว่าคนโง่ปกครองง่ายพวกมันคงไม่ลาออกยกบริษัทหรอกเพราะถึงมันอยากออกลูกมีไม่ยอมกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเด็ดขาด เคยเห็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนหนังสือกรุงเทพกลับไปหางานทำที่จังหวัดตัวเองบ้างไหมไม่เคยมีเพราะถ้ามีคนทำจริงไอ้นั่นก็โง่โง่ระยำกรุงเทพทำให้คนต่างจังหวัดเสียคนมาเยอะแล้วเสียคนจนดูถูกจังหวัดตัวเองคราวนี้บริษัทคงแก้ปัญหาพนักงานบริษัทย่อยลาออกยกบริษัทเป็นการถาวรคนกรุงเทพคงไม่ยอมให้ไอ้พวกบ้านนอกมาแย่งงานตัวเองแม้รู้ว่าทุกอย่างเป็นแบบนี้เธอและสามีก็ดีใจที่ได้มาอยู่กรุงเทพจะได้เป็นชาวกรุงลูกสาวจะได้เรียนโรงเรียนดีๆได้เรียนกวดวิชาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทดแทนกับที่เธอทำไม่สำเร็จแต่ปัญหาคือจะเอาบ้านที่ไหนอยู่บริษัทบอกพนักงานทุกคนแล้วว่าบ้านนี่แหละปัญหาใหญ่กรุงเทพน่าไม่ใช่ต่างจังหวัดราคาบ้านไม่ต้องเปรียบเทียบเหมือนเอาเงินดอลลาร์มาเทียบเงินบาทแต่ถึงอย่างไรเธอกับสามีต้องมีบ้านเป็นของตัวเองให้ได้ไม่ยอมเช่าบ้านเด็ดขาดเพราะตอนนี้ทั้งคู่อยู่บ้านตัวเองทั้งสองขายบ้านขายที่ดินทุกแปลงที่สะสมไว้ขายทุกอย่างเท่าที่จะขายได้แต่ก็ยังไม่พออยู่นั่นแหละทั้งเธอทั้งสามีต้องไปขอยืมเงินญาติทั้งสองฝ่ายแน่และพันธะตามมาคือบรรดาญาติทุกคนจะส่งลูกมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพต้องมาอยู่กับเธอเพื่อให้ได้บ้านที่กรุงเทพต่อให้ต้องมีพันธะล้านแปดเธอกับสามีต้องให้คำสัญญาไว้ก่อนเรื่องอื่นเอาไว้คิดทีหลัง เจ้านายสามีแนะนำบริษัทซื้อขายบ้านไม่รู้ว่าเจ้านายได้ค่านายหน้าหรือเปล่าวงเฮงแกยิ่งกังฉินอยู่ด้วยคงได้ค่านายหน้าแน่เอาเป็นว่าทั้งเธอและสามีไปนั่งที่บริษัทซื้อขายบ้านเป็นการเข้ากรุงเทพครั้งแรกของทั้งคู่ท่าทางทั้งคู่คงบ้านนอกมากสีหน้าพนักงานขายบ่งบอกอย่างนั้นเริ่มต้นตัดไม้ข่มนามว่าเจ้านายสามีแนะนำพนักงานบริษัทเดียวกับสามีเธอมาหลายคนแต่เธอและสามีเป็นคู่แรกที่มาบริษัทนี้พรุ่งนี้และวันถัดไปคงจะมีพวกบ้านนอกอย่างเธอมานั่งอยู่ตรงนี้ไอ้คำว่าบ้านนอกนี่เธอคิดในใจตัวเอง การเสนอขายเริ่มต้นว่าต้องการบ้านแถวไหนทั้งเธอและสามีตอบได้ยังไงนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้ากรุงเทพคำตอบว่าไม่รู้ทำให้พนักงานขายรู้ว่าคำถามยากไปมาเริ่มต้นใหม่ด้วยคำถามง่ายๆดีกว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่คำถามนี้เหมือนดูถูกมากไปแต่ตรงเป้ามาก ทั้งเธอและสามีไม่คิดกู้เงินธนาคารอยู่แล้วไม่เหลืออะไรให้ธนาคารยึดทุกอย่างขายไปหมดสิ้นการต้องเอาเงินไปส่งธนาคารทุกเดือนโดนธนาคารยึดโฉนดไว้เป็นตัวประกันถึงแม้ธนาคารบอกว่ากูแต่สำหรับเธอและสามีมันคือการเช่าบ้านธนาคารอยู่ไม่ได้เป็นอย่างอื่นสามีบอกจำนวนเงินที่มีบอกว่า ต้องการบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ไม่เอาเกิดมาก็อยู่บ้านมีที่ให้วิ่งเล่นรอบบ้านผมมันคนต่างจังหวัดทนอยู่ตึกแถวทาวน์เฮาส์ไม่ได้หรอกถึงแม้สามีเธอออกท่าทางบ้านนอกจัดจ้านไปหน่อยแต่พนักงานขายก็ยังยิ้มส่วนเธอมั่นใจว่าอีนางนี่ต้องด่าในใจอยู่อักโข เธอไม่อยากจะเชื่อว่าพนักงานขายเซลล์อย่างอีนางนี่จะมีรถส่วนตัวอีขับรถนำสามีและเธอไปดูบ้านระหว่างทางบอกเสร็จว่าขึ้นรถเมล์สายอะไรมาต่อรถไฟฟ้าค่ารถไฟฟ้ากี่บาทเพื่อมาถึงบริษัทที่จ้างสามีซื้อตั๋วเดินรถไฟฟ้าเป็นการดีที่สุดอย่าโหนรถเมล์ไปทำงานเป็นอันขาดถนนกรุงเทพเป็นอัมพาตไปตั้งนานแล้วต่อให้เทวดาลงมาโปรดก็แก้ปัญหาไม่ได้ถึงนายกจะเปลี่ยนไปไม่ชื่อทักษิณปัญหาจราจรก็ยังเหมือนเดิมเออไม่ใช่สิโคม่าหนักกว่าเก่า พอรถผ่านหน้าโรงเรียนไหนอีแจกแจงเลยว่าค่าแป๊ะเจี๊ยเท่าไหร่โรงเรียนนี้แปดแสนค่าซื้อแอคคอร์ดได้คันหนึ่งค่ะโรงเรียนนี้ก็ซื้อ Honda Jazz ได้คันหนึ่งอ้อโรงเรียนข้างหน้านี้นะคะระดับ Toyota Vios วาจาอียังอีกยืดยาวคำว่าแปะเจี๊ยเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะมันผิดกฎหมายเดี๋ยวตำรวจจับเดี๋ยวนี้ทุกโรงเรียนใช้ระบบนิติกรรมอำพรางค่ะเงินแปดแสนนี่จ่ายให้สมาคมครูและผู้ปกครองของโรงเรียนค่ะออกใบเสร็จให้ด้วยนะคะเขียนว่าค่าบำรุงสมาคมผู้ปกครองเงินแปดแสนมันก้อนโตใช่ไหมคะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะแตกใบเสร็จออกไปหลายใบใบแรกค่าบำรุงสมาคมใบสองค่าบำรุงคอมพิวเตอร์ใบสามก็ค่าบำรุงห้องสมุดจะกี่ใบก็ตามแต่ตอแหลกันไปสมาคมครูและผู้ปกครองนี่ไม่มีตัวตนหรอกค่ะไม่มีพนักงานไม่มีที่ทำการเป็นแค่นิติบุคคลอยู่ในกระดาษเงินทั้งหมดไปอยู่ที่ครูใหญ่แต่เอาผิดกับครูใหญ่ไม่ได้ค่ะเพราะใบเสร็จออกในนามสมาคมครูและผู้ปกครองเห็นความจำเป็นต้องมีนิติกรรมอำพรางหรือยังค่ะเดี๋ยวนี้ทุกโรงเรียนไม่ว่าดังหรือไม่ดังก็ต้องจ่ายเป็นแสนแสนซื้อเก้าอี้ให้ลูกตัวเองนั่งในโรงเรียนอย่านึกว่าโรงเรียนแรกของลูกโรงเรียนอนุบาลไม่โดนนะคะโรงเรียนอนุบาลนี้เรียกหนักที่สุดใครที่คุยโวว่าเส้นดีอย่าไปเชื่อเด็ดขาดโดนฟันเลือดอาบหน้าหัวขาดสะพายแล่งกลับมาทุกราย เธอไม่รู้ว่าสามีคิดอย่างไรแต่เธอจะให้ลูกสาวอยู่กับตากับยายที่บ้านนอกจนกว่าจะเข้าชั้นประถมได้ค่อยเอามากรุงเทพเอาเงินมาซื้อ Honda Jazz ให้ผัวขับไปทำงานดีกว่า เธอไม่ต้องจินตนาการเรื่อง Honda Jazz อยู่นานเพราะรถมาถึงบ้านซึ่งเซลล์เสนอขายไม่มีสภาพหมู่บ้านจัดสรรมันเป็นถนนสายเก่าแก่ไม่มีใครต้องการอยู่มีบ้านอยู่แค่หกเจ็ดหลังสภาพไม่ดีหลังบ้านหลังนั้นอยู่สุดซอยข้างหลังออกไปเป็นทุ่งหญ้าคำจำกัดความดีที่สุดของกระหย่อมบ้านพวกนี้ก็คือเปลี่ยวทุกคนพร้อมย้ายหนีในนิยายผีที่เธอชอบอ่านนี่แหละบ้านผีสิงแต่ขนาดใหญ่ของบ้านทำให้น่าสนใจเนื้อที่ตั้งงานครึ่งตัวบ้านหน้ากว้างตั้งแปดเมตรสูงสองชั้นสร้างไว้นานมากตั้งแต่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยมั้งทั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟโดนยกไปหมดแล้วเซลล์แก้ตัวว่า วันเดียวก็ใส่เสร็จแล้วค่ะ สภาพภายในบ้านบอกว่าถูกทิ้งร้างไว้หลายปีแล้วเซลบอกว่า จะจ้างบริษัททำความสะอาดมาจัดการค่า หลอดไฟกับก๊อกน้ำจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เซลยิ้มก่อนกล่าวว่า จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ยูเรเทนทาโชลายไม้แตกร่อนแล้ว อันนี้เซลก็ยิ้ม ยิ้มสวยมากเลย พร้อมกับบอกว่า อันนี้แพงเกินไปค่าคุณต้องทาเองค่าทาได้เองใช่ไหมคะจะได้ประหยัด ข้างบนมีสี่ห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำข้างล่างมีห้องน้ำตั้งสองห้อง ตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยเจอบ้านไหนติดอ่างอาบน้ำตั้งสามห้องไอ้อ่างอาบน้ำทำให้เธอตัดสินใจได้เลยตั้งแต่เกิดมาเธออาบน้ำอยู่วิธีเดียวใช้ขันจ้วงตักจากโอ่งสีทาข้างนอกบ้านยังดีอยู่ยูเรเทนข้างในบ้านไม่ใช่ปัญหาใหญ่เธอไม่เหลือเงินตกแต่งบ้านหรือซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาบ้านคือเงินทั้งหมดที่เธอมีทั้งเธอและสามีต้องกลับไปยืมเงินพ่อแม่อีกรายจ่ายอันไม่รู้ต้องมีแน่นอนที่สุดเธอและสามีอยากคุยกับเพื่อนบ้านซักประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้ตอนนี้มีเพื่อนบ้านสองรายแล้วยืนอยู่ในบ้านตัวเองทำท่าว่าอยากคุยกับเธอปากเซลล์ผู้ไม่เร่งรัดคำตอบกลับบอกว่าจะพาเพื่อนคุณผู้ชายมาดูบ้านหลังนี้วันต่อไปและวันต่อไปนี่จะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับพนักงานบริษัทที่คุณผู้ชายทำงานเหล่าคนผู้ย้ายจากต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพใครเซ็นสัญญาก่อนบริษัทดิฉันก็ขายให้คนนั้น สามีและเธออยากไปดูบ้านหลังอื่นเซลรีบร้อนพูดนี่คือความเป็นไปได้สำหรับจำนวนเงินของคุณพี่และคุณผู้ชายบ้านหลังอื่นไกลจากสถานีรถไฟฟ้าบ้านหลังอื่นคุณผู้ชายต้องโหนรถเมล์ไกลอาทิตย์ละห้าวันสำหรับการจราจรระดับอัมพาตคุณผู้ชายต้องกลับบ้านทุกวันอย่างไม่มีความสุขมีแต่คนกรุงเทพเท่านั้นทนเรื่องแบบนี้ได้คนต่างจังหวัดไม่มีทางนางเซลพูดต่อ เมื่อสามปีก่อนดิฉันยังบ้านนอกอยู่เลยดิฉันยังไม่ลืมว่าความอดทนของบ้านนอกได้แค่ไหน หลังจากบอกว่าเป็นบ้านนอกเหมือนกันเซลก็กล่อมสามีและเธอสำเร็จทั้งคู่ไม่ดูบ้านหลังอื่นไม่คุยกับเพื่อนบ้านแต่ตรงกลับบ้านนอกของทั้งคู่ เซลภาพนักงานบริษัทสามีทุกรายไปดูบ้านหลังนั้นแต่สามีและเธอเป็นรายเดียวที่ตัดสินใจซื้อทั้งสองหมดเงินแล้วต้องกลับไปเบียดเบียนพ่อแม่แต่ละฝ่ายการจะได้เป็นชาวกรุงใช้ต้นทุนแพงมากเซลซ่อมทุกอย่างตามที่สัญญาไว้จริงๆญาติแห่มาดูบ้านใหม่ของเธอและสามีทุกคนทวงสัญญาว่าลูกตนต้องได้มาอยู่บ้านหลังนี้เพื่อเรียนหนังสือขอให้พอถึงเวลาจริงทุกคนลืมสัญญาด้วยเถิดไม่อย่างนั้นตอนเช้าห้องน้ำสามห้องไม่พอรองรับเด็กนักเรียนแห่กันไปเรียนหนังสือ สามวันกว่าบรรดาญาติจะกลับไปดูวัดพระแก้วเที่ยวสวนสยามเดินพารากอนขึ้นลิฟต์แก้วครบหมดทุกคนคืนแรกของสามคนพ่อแม่ลูกๆเธอแสดงอาการผิดปกติให้เห็น คุณแม่ค่ะยังมีคนอื่นอยู่กับเราด้วยค่ะ ลูกสาวเธอพูดไม่ผิดหลายครั้งที่ห่างตาเธอเห็นว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยแต่พอเธอหันไปเธอกลับไม่เจอใครเช้าวันรุ่งขึ้นลูกสาวคุยกับเธอและสามีตรงโต๊ะกินข้าวคุณแม่ขาเมื่อคืนหนูไม่ได้นอนเลยคุณยายชวนหนูคุยทั้งคืนคุณยายซักใหญ่เลยว่าเราเป็นใครมาจากไหนประวัติครอบครัวเราเป็นอย่างไร คุณยายของหนูเป็นใคร คุณยายไม่บอกค่ะคุณยายพูดว่าเดี๋ยวแม่ก็รู้เองไม่เกินเช้าวันนี้หรอก แล้วคุณยายบอกอะไรหนูอีก คุณยายบอกว่าคุณยายมีลูกปีนี้อายุสี่สิบสอง เธอมองหน้าสามีเธอทำผิดพลาดไปแล้วไม่ได้คุยกับเพื่อนบ้านการที่มีใครสักคนมาดูบ้านแล้วไม่ยอมซื้อเพราะคุยกับเพื่อนบ้านนั่นคือสิ่งที่เธอพลาด เธอคุยกับสามีตามลำพังหน้าบ้านหลังจากนั้น ฉันรู้นะว่าคุณยายของลูกนะใคร เธออ่านหนังสือผีมากไป คุณไม่กลัวหรือไง ที่รักความจริงก็คือไม่ใช่แค่เราไม่มีเงินตอนนี้เรามีหนี้ท่วมกระบาลแล้ว เรารีดทุกบาททุกสตางค์จากพ่อแม่เราแล้วยังญาติญาติของเราที่ขอยืมเงินมาแล้วสัญญาไว้ เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ผมอยู่ได้ผมอยู่ที่นี่เพื่อทำงานใช้หนี้เพราะผมเป็นคนเดียวหาเงินเข้าบ้านมันเป็นยิ่งกว่าความจำเป็นอีกมันเป็นสัจธรรมชีวิตเลยแหละว่าเรามีหนี้ผมคนเดียวหาเงินมาชดใช้ คุณยายของลูกไม่ได้พูดผิดจากความเป็นจริง ทันทีที่สามีเธอโหนรถเมล์เพื่อไปต่อรถไฟฟ้าคุณป้าข้างบ้านยืนรออยู่ที่ประตูรั้วบ้านแล้ว เธอสั่งให้ลูกนั่งอยู่ในบ้านรู้ไหมลูกสาวเธอตอบว่ายังไง ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูจะเล่นกับคุณยาย คุณป้าข้างบ้านกวักมือเป็นสัญญาณว่าอยากรู้ก็เดินตามมาเธอน่ะอยากรู้อยู่แล้วไม่ว่ามันจะเป็นสวรรค์หรือนรกก็ตามมันเป็นสวนหย่อมของกทมห่างจากบ้านเจ็ดนาทีคุณป้าอายุพอๆกับแม่เธอออกตัวว่าโดนลูกชายขนมาจากต่างจังหวัดให้มานั่งเฝ้าบ้านมันคงจำเป็นสำหรับเธอก็สามวันที่ผ่านมาย่าแสดงให้เห็นว่าบ้านนี้บ้านนอกหลังเขา คุณป้านั่งเผชิญหน้าเธอฝั่งตรงข้ามกันไม้ยาวตัวใหญ่นั่งสบายเลยแหละ เจอคุณยายหรือยัง ยังค่ะแต่คุณยายบอกลูกสาวฉันว่าคุณป้าจะเล่าเรื่องนี้ แม่หนูเอ๋ยเธอไม่น่าโดนเซลล์นั่นกล่อมง่ายๆเลยทุกคนที่มาดูบ้านรู้เรื่องบ้านหลังนี้ ยกเว้นครอบครัวฉัน คุณป้าส่ายหน้าก่อนพูดเพราะว่ามันจำเป็นต้องบอก ฉันเองก็ผิดที่ไม่ได้เดินเข้ามาหาเธอต่อหน้านางเซลล์นั่นนั่นเป็นความผิดพลาดครั้งแรกที่เราเพื่อนบ้านเธอไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีก หมายความว่า คุณป้าตอบเร็วใช่แล้วนี่เป็นบริษัทที่สองเซลล์คนที่สามที่รับจ้างขายบ้านหลังนี้ทุกครั้งเราสักคนเดินเข้าไปบอกคนมาดูบ้านว่านี่บ้านผีสิงแต่อีเซลล์คนนี้มันเหลี่ยมจัดมันรีบต้อนเธอกับผัวขึ้นรถก่อนที่เราสักคนท่านเดินเข้าไปบอก แล้วฉันจะย้ายออกจากบ้านยังไงล่ะเนี่ย คุณป้าเห็นใจรีบย้ายออกให้เร็วที่สุดนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมต้องย้ายคะ คุณป้าลังเลใจพักใหญ่ก่อนบอกคุณยายมีลูกชายอยู่คนหนึ่งคุณยายไม่ต้องการให้ลูกชายกลับมาที่นี่แต่การมาของคุณ มันเกี่ยวตรงไหน คุณป้าถอนใจคุณเคยเห็นหมอดูเดินตามบ้านใช่ไหมเมื่อหลายปีก่อนคุณยายให้หมอดูทำนายที่หน้าบ้านตอนนั้นฉันยืนเกาะรั้วฟังเลยแหละครึ่งแรกน่าเป็นจริงไปแล้วครึ่งหลังก็คือลูกชายคุณยายจะตายเมื่อบ้านหลังนี้เปลี่ยนมือ เดี๋ยวฉันงงแล้วตกลงว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับฉันใช่ไหม คำคุณป้าทำร้ายจิตใจเธอมันไม่ใช่แค่เดี๋ยวแต่มันคือการมาของคุณเลยแหละ เธอไม่เข้าใจแล้ว เธอกำลังถูกปรักปรำว่าเธอกำลังทำผิดโดยไม่ได้บอกว่าอะไรคือความผิดของเธอ แล้วคุณป้าก็ทำลายความเงียบ แม่หนูเธอไม่อยากให้ลูกชายคุณยายต้องตายใช่ไหมคำทำนายครึ่งแรกเป็นจริงไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่พิสูจน์ครึ่งหลังคำทำนายเป็นดีที่สุดเราเพื่อนบ้านคุณต้องขัดขวางไม่ให้บ้านของคุณขายได้โดยการเดินเข้าไปบอกว่าบ้านผีสิงเพราะถ้าบ้านมีคนมาอยู่ลูกชายคุณยายต้องตายถ้าเธอเป็นฉันเป็นเพื่อนบ้านเธออยากแบกความรู้สึกผิดนี้หรือ ก็ฉันไม่รู้นี่ คุณป้าจ้องตาถึงแม้ลูกชายคุณยายจะตายเขาก็ไม่สมควรตาย เธอกลับมาบ้าน ถามลูกสาวว่า เล่นอะไรกับคุณยาย ลูกสาวคุยฟุ้งยาวนานยังดีที่ผีตนนี้ยังมีความเป็นแม่เหลืออยู่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมลูกสาวถึงไม่กลัวผีขอให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเธอปัญหาใหญ่ของเธอหนักหนาสาหัสสากรรจ์พอแล้วเธอไม่ต้องการเผชิญหน้าคุณยายคุณป้าสั่งให้เธอย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ซะก่อนลูกชายคุณยายจะตายเธอกลัวผีเธอคงช็อกหัวใจวายตายคาที่แน่ถ้าเผชิญหน้าคุณยายให้ตายซิตอนเด็กเธอเคยเจอผีอยู่หนหนึ่งเธอเกือบหัวใจวายตายเธอถึงบ้าอ่านเรื่องผีหวังลมลมแล้งแล้งว่ามันจะสร้างภูมิต้านทานอาการกลัวผีให้เธอแต่เมื่อเช้าเธอรู้ตัวว่าไม่ได้ต่างจากสมัยเด็กเลยอ้ายที่เธอทำใจกล้าปากแข็งพูดเรื่องคุณยายเธอแค่เล่นละครตบตาไม่ให้ผัวกับลูกรู้ว่าเธอกลัวผีขนาดไหนเธอไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมถึงฟลุกได้มากมายมหาศาลออกจากปานั้นแต่แน่นอนที่สุดก็คือคำว่าฟลุกหมายความว่าไม่มีครั้งที่สอง คืนวันนั้นหลังจากเอาลูกสาวเข้านอนเธอทะเลาะกับผัวเขาไม่ยอมรับว่าหนี้สินสำคัญมากกว่าความกลัวผีของเธอแล้วลูกสาวก็เปิดประตูดูพ่อแม่ทะเลาะกันลูกสาวแกล้งมารยาว่าหลับไปแล้วไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเด็กถึงอยากดูพ่อแม่ทะเลาะกันลูกสาวพูดด้วยเสียงคนแก่แก่กว่าตายายของเธอซะอีกต่ำและแหบเกือบหมดความเป็นมนุษย์ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ เธอร่วงตุ๊บลงไปกองกับพื้นเธอไม่เหลือแรงแม้แต่จะยันตัวขึ้นมานั่งมีแต่ความคิดเท่านั้นที่เป็นของเธอร่างกายนะไม่ใช่แล้วผัวเธอสะอื้นสะอึกร้องไห้ แกทำอะไรลูกฉัน นี่ลูกแกหรือไม่ใช่เลยนี่ไม่ใช่ลูกแกอีกต่อไปนี่เป็นหลักประกันว่าบ้านนี้จะไม่มีคนอยู่ลูกชายฉันจะไม่กลับมา ผัวเธอทำสิ่งกล้าหาญที่สุดวิ่งมากอดลูกแต่ลูกสาวไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปกระโดดขึ้นไปเกาะเพดานใช่แล้ว ทั้งผัวทั้งเธอเห็นเช่นนั้นจริงๆเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงลูกสาววิ่งไปตามเพดานจนมาพบข้างฝาข้างฝามีหน้าต่างข้างนอกหน้าต่างคือความมืดลูกสาวโดดผ่านหน้าต่างไปยังความมืดนั้น คงเป็นเวลาหลายปีที่เธอและสามีออกตามหาลูกสำหรับคนมีหนี้สินท่วมหัวแล้วยังต้องเดินทางตลอดเวลาเพื่อค้นหาลูกทั้งสองไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำงานผิดกฎหมายตำรวจคงออกหมายจับทั้งสองมาซุ่มดูแถวบ้านรอดักจับตัว ความต้องการของคุณยายประสบความสำเร็จไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้อีกลูกชายคุณยายไม่เข้ามาในบ้านเพื่อถามว่าได้บ้านหลังนี้มาอย่างไรเพื่อลูกชายคุณยายจะได้ไม่ตายตามคำทำนายหมอดูหมอดูเที่ยวเดินตามบ้านค่าแรงถูกถูกทำลายชีวิตเธอสามีและลูกทำไมคุณยายต้องบ้าบอคอแตกกับคำทำนายราคาถูกนั้นด้วยทำไมถึงห่วงแต่ชีวิตลูกชายตนเองถึงแม้เธอเป็นแม่แล้วเธอก็ไม่สามารถเข้าใจความคิดคุณยายทำไมความเป็นแม่ถึงต้องอำมหิตขนาดนี้ด้วย เธอตื่นจากสลบขึ้นมาเธอยังนอนอยู่กับพื้นห้องนอนสามีนั่งกอดเขาอยู่ตรงหัวมุมระเบียงตาเขาแดงก่ำไม่เคยเห็นใครหน้าเศร้าเท่านี้มาก่อนเธอไม่แน่ใจแล้วว่าเธอฝันไปหรือเป็นญาณพิเศษมองเห็นว่าชะตากรรมเธอตกต่ำลงไปเรื่อยๆเช่นนั้นแต่ทั้งหมดนั้นเวลาหลายปีผ่านพ้นไปช่างเหมือนความจริงซะเหลือเกินเธอไม่อยากเชื่อหรอกว่าความคิดเธอจินตนาการได้เลวร้ายขนาดนั้น ใครก็ไม่รู้บอกว่าความฝันคือจินตนาการสานต่อความคิดอันตกค้างมาจากยามตื่นก็เธอยังไม่ได้คิดออกตามหาลูกสาว ทำไมความฝันของเธอจึงจินตนาการขึ้นก่อนที่ความคิดจะเกิด เป็นไปไม่ได้ผลลัพธ์เป็นต้นกำเนิดสาเหตุย้อนสอนหลักตรรกะชัดๆงั้นก็ไม่ใช่ความฝันแล้ว โชคร้ายของเธอไม่ได้สูญเปล่าธรรมชาติชดเชยเป็นญาณพิเศษทำให้เธอมองเห็นว่าอนาคตเธอชั่วร้ายเลวทรามขนาดไหน ความคิดฟุ้งซ่านถูกขัดจังหวะด้วยเสียงกดกริ่งหน้าบ้าน เธอมองตาสามีเขาอาการหนักมาก เขาส่ายหน้าไม่ยอมขยับตัวไปไหนแล้ว เขาไม่สนใจว่าใครมากดกริ่งหน้าบ้าน เธอตระหนักเดี๋ยวนี้เองว่าสามีรักลูกขนาดไหนเธอคงไม่ค่อยรักลูกสักเท่าไหร่แล้วมั้ง เพราะเธอเดินออกจากห้องนอนลงไปชั้นล่าง ตรงไปยังประตูหน้าบ้านเปิดประตูเดินตรงไปยังประตูรั้ว คนรักลูกจริงๆคงไม่มาสนใจแขกยามวิกาลเช่นที่เธอกำลังทำอยู่หรอก เขาอายุสักสี่สิบหงเฮงกังฉินแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยมากทั้งกรีดแขนเสื้อกรีดขากางเกงตั้งฉากชี้ตรงเนียบสุดๆลงไปถึงรองเท้าหนังวาววับกำลังเกาะประตูรั้วเขาเป็นฝ่ายพูดก่อนขอโทษที่มารบกวนในเวลาดึกเช่นนี้แต่ผมอยากรู้จริงๆว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือครับ เธอตอบคุณมีธุระอะไรกับเจ้าของบ้านเขารีบบอกผมเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนขอโทษนะครับที่ผมต้องถามคุณว่าคุณซื้อบ้านหลังนี้มาจากใคร ทำไมหมอดูเร่ตามบ้านขายคำทำนายราคาถูกถึงได้ทำนายแม่นขนาดนี้ว่าทำไมลูกชายคุณยายถึงได้กลับมาบ้านเร็วขนาดนี้เนี่ยเพิ่งจะวันที่สี่ที่เธอย้ายเข้าบ้านคุณยายเพิ่งเอาลูกสาวเธอไปเพื่อขัดขวางไม่ให้ไอ้นรกนี่กลับมาใช่แล้วไอ้นรกนี่จะตายเพราะกลับมาคุณยายต้องโทษว่าเป็นความผิดเธอไม่ยอมคืนลูกสาวให้เธอเด็ดขาดเมื่อตอนเช้านี้เองคุณป้าข้างบ้านเพิ่งเล่าเรื่อง บ้านนี้เป็นนักธุรกิจกันทั้งบ้านทั้งตัวคุณยายและลูกชายเช่นเดียวกับนักธุรกิจทั้งประเทศล้มละลายวอดวายเพราะรัฐบาลจิ๋วสองแม่ลูกโดนหนักทะลุพิกัดแก้ปัญหาตรงหน้าโดยไปกู้เงินนอกระบบเจ้าหนี้ยึดโฉนดบ้านหลังนี้ไว้แล้วเจ้าหนี้มาทวงหนี้ถึงบ้านคุณป้าข้างบ้านและคนอื่นๆเห็นเหตุการณ์โดยตลอดคุณยายขอร้องเจ้าหนี้ว่า อย่าทำร้ายลูกชายฉันเลยมันหนีไปแล้วอย่ายึดบ้านฉันเลยฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วนอกจากบ้านหลังนี้อย่ายึดบ้านฉันสงสารคนแก่ด้วยเถอะคนแก่คนนี้ไม่มีที่ให้ไป คุณป้าและเพื่อนบ้านคนอื่นเดินมาช่วยคุณยาย เจ้าหนี้และสมุนจึงขับรถกลับไปทุกคนรู้ว่านี่มาเฟียปล่อยเงินกู้ตัวจริงมันต้องมาอีกแน่ วันนั้นมีหมอดูเดินมาที่นี่คุณยายต้องการคำทำนายหวังปลอบใจตัวเองว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ดีกว่าวันนี้แต่คำทำนายกลับตรงข้ามคุณยายทะเลาะกับหมอดูผู้ไม่สนองความต้องการตนคุณยายอยากฟังว่าจะกลับมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีตามเดิมการทะเลาะลงเอยด้วยหมอดูบอกว่า แกจะต้องอดตายอยู่ในบ้านหลังนี้ลูกชายแกจะตายเพราะกลับมาที่นี่ นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณป้าเห็นคุณยาย หลังจากหมอดูหัวฟัดหัวเหวี่ยงจากไปไม่มีการเปิดไฟไม่มีเสียงใดๆดังออกจากบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วคุณยายคงหนีออกจากบ้านวันนั้นเพราะมาเฟียต้องมาทวงหนี้คุณยายอีกคุณยายคงหนีไปเหมือนลูกชายตนใครที่ไหนจะยอมอดตายอยู่ในบ้านตัวเองตามคำทำนายหมอดู มาเฟียเงินกู้มาเห็นว่าบ้านถูกทิ้งร้างก็ไม่เข้าไปในบ้านทั้งไฟฟ้าประปาก็มายกมิเตอร์เวลาผ่านไปครึ่งปีมาเฟียเงินกู้ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ตอนที่มาเฟียรีบร้อนกลับไปเปิดประตูบ้านทิ้งไว้อาการพวกมันรีบหนีออกจากบ้านคุณป้าและเพื่อนบ้านคนอื่นๆเริ่มนึกถึงคำทำนายหมอดูไม่ว่าเรื่องจะเลวร้ายขนาดไหนก็ต้องจัดการให้จบไป ศพคุณยายแห้งกรังอยู่ในห้องนอนชั้นบนบ้าน ซองมาม่าไวๆเกลื่อนพื้นนั่นเป็นอาหารอย่างสุดท้ายของคุณยายคุณยายซ่อนอยู่ในบ้านตัวเองไม่ยอมเปิดไฟหลอกให้เพื่อนบ้านเชื่อว่าคุณยายหนีไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าคุณยายซ่อนตัวอยู่กี่วันกว่ามาม่าไวๆจะหมดคุณยายนอนหิวอยู่กี่วันกว่าจะใจขาดตายทำไมนักธุรกิจอย่างคุณยายต้องมาจบชีวิตทุเรศเฮงซวยแบบนี้ ครึ่งแรกคำทำนายเป็นจริงไปแล้วคุณป้ากับเพื่อนบ้านจึงต้องจัดการไม่ให้ครึ่งหลังคำทำนายเป็นจริง แต่ไม่มีประโยชน์แล้วลูกชายคุณยายเข้ามาในบ้านตามคำทำนาย เธอจึงต้องเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่คำทำนายหมอดูคุณยายตายยังไงจนมาถึงเซลล์หลอกขายบ้านหลังนี้ให้เธอ ถึงยังไงผู้ชายคนนี้ก็กำลังจะตายเลวสุดจะเลวถ้าเธอโกหกเขาแปลกแต่จริงเขาไม่มีอาการใดๆ นั่งฟังด้วยอาการสงบนี่มนุษย์ประเภทไหนไม่เดือดร้อนกับการตายของตัวเองเสียงเขาเยือกเย็นเหลือเชื่อ ผมมาที่นี่เพื่อจัดการกับเรื่องยุ่งๆที่แม่ผมทำลงไป เธอไม่เข้าใจเรื่องยุ่งๆคำพูดเขามีว่าแม่ผมสิงร่างลูกสาวคุณลักพาตัวลูกสาวคุณไป เธอรีบพูด ฉันยังไม่ได้พูด คุณรู้ได้ยังไง เขาสงบนิ่ง ผมรู้ว่าคุณกลัวผีอาการหนักมากๆ แต่ทางเลือกอื่นไม่มี ผมว่าผมมาในสภาพดีที่สุดแล้ว เธอนั่งอยู่บนโซฟาแต่ตอนนี้เธอล้มพับลงไปกองกับพื้นเธอเจ็บตรงหัวใจใช่แล้วหัวใจเธอกำลังจะวายเธอกำลังตาย ตายก่อนจะได้เห็นหน้าสามีและลูก เสียงเขาดังอยู่ในสมองเธอ ผมไม่เคยเจอใครอาการหนักเท่าคุณคุณกำลังจะหัวใจวายจริงๆหรือนี่ ถ้าอย่างนั้นผมจะรีบเล่าโดยเร็ว จิตใจคุณจะได้สงบขณะตาย ไม่ต้องกังวล ผมรับรองว่าลูกสาวคุณจะปลอดภัย ผมตายมาหลายปีแล้ว ผมพยายามอย่างมากเพื่อกลับมาที่นี่ แต่มาสำเร็จเอาวันนี้ เดี๋ยวแม่ผมจะเอาลูกสาวมาคืนคุณ ถ้าคุณยังไม่ตายซะก่อน ผมจะบอกแม่ว่าหมอดูทำนายผิด ผมตายไม่กี่วันหลังออกจากบ้าน ผมต้องกลับมาที่นี่ แม่ผมก็ต้องกลับมาที่นี่ เพราะเราทั้งคู่เกิดในบ้านหลังนี้ เราทั้งคู่ไม่ไปไหนอีกแล้ว เสียใจด้วยนะที่คุณกำลังตาย ผมเห็นความตายของคุณ หัวใจเธอต้องเต้นต่อไปเต้นต่อไปสิเธอต้องการเห็นลูกสาวปลอดภัย